ยิ่งระบายแม่งเอ้ยโอยแต่ยังไม่ได้เม็นแรกเลยเฮ้ยลงรถรดี๋ยววุ้นลงรถเดี๋ยววุ้นลงรถเดี๋ยววุกันด้วยไม่ต้องลงที่ตลาดก่อนก็ไม่ต้องลงแล้วเจอล่าเลยครับเจอแล้วตีเลยครับค่อยๆขับนะดูเพื่อนด้วยไม่ต้องรีบคว้บกันด้วยเว้ยใครยังไม่ควบขว้บกันด้วย กูตัวเองไว้โอเคด้วยกันเนี่ยหลักเพื่อนนะเว้ยช่วยเพื่อนจะจะเพื่อนเยอะลๆฉลองพูดนะมึงสลบง้าพูดก่อนจะใส่ใส่เลยเพื่อนโอเคมึงไม่ต้องห่วงกูกูก็ใส่บนรถได้อย่าลืมเดดือเกาะใส่บรถได้นะเว้ยเต็มที่นะเว้ยอย่าประมาทมาพร้อมแล้วลุยดีกว่าล่าเลย

ไปตู้อรไปเลยเบลว่า่นรเมาาแม่งเลยเขาดูเขาควขอยาตอย่าสปอยนะครับไม่ต้องสะบายผมนะครับตามเกมนะตามเกมนะเข้าใจว่าคนดูหวังดีแต่ไม่ต้องสปายผมนะครับมันหัวเราะเขาแบบแปลๆครับอย่าสะบายครับหัวยาตเปิดสับมดนะหัวยาดเปิดสับมดนะครับ ล่าสุดมืบก,นก,นกนบวนอย่าดราม่าอย่าไปถมเขานะครับคุณผู้ชมอารมณ์เกมนะครับอารมณ์เกมนะขอให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับอารมณ์เกมนะครับไม่ไม่ไม่ดราม่าไม่ไปด่าเขาหรืออะไรนะครับตามเกมนะตามเกมขอเลยรบกวนเลยอยากสนุกสนุกในพื้นที่เราพอครับอย่าอย่าไปไป,ไปลบกวนเขาครับไม่ดีครับมีมารายาทกันด้วยนะ ปีนด้วยต้องเ่อจงที่โดนืมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูให้สับมือกตวเด็ไม่ต้องรองแต่อน่านพี่ว่าเองกับพี่ไปไมได้อย่าลงนะถ้ายังไม่จะเป็นโอเคป่ะสร้างไฟนะทอดีไม่นาอยู่เพื่อไม่อยู่แล้ววะอยู่วะอยู่วะอ,อยู่อยู่ปะอยต่อยู่วะไ,ไม่อยู่่ะเหมือนไม่เห็นป่ะ ฟังฟางอนฟังอนเปิดเชาติ้งแล้วเขาจะฟางโ้ยชาติงเพื่อนเชาติ้งคว้าอาวุธด้วยคว้าอาวุธด้วยเอาของใส่ช่องควว้าาอุธด้วยเฮ้ยเอาของใส่ช่องมาด้วยนะเว้ยฟังกูฟังกูลองลองลองสไลด์กันคนละทีอแบบมีใครโดนอุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยเราสไลด์กันคนละทีเพื่อนเอาชัวร์เบบดีเช็คให้พี่ด้วยของใส่ช่องเลยเบบดีเช็คทุกคนเลยไอ้บอร์เมนูไว้ด้วยนะเอาของใส่ช่องด้วยนะเว้ยเฮ้ยอีโมดเมนูกันไปทุกคนเลยเผื่อใครต้องขับอ่ะไอ้บอร์ดเมนูสไลด์ไปเลย ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคสั่งเดาไม่ต้องครับมีคำสั่งเขาก็ได้แค่มีคำสั่งคำสั่งเขาพี่คำสั่งได้เหรอพี่คำสั่งกระบักไอ้สมมุิถ้าคนต่ออะให้คนอื่นขับเลยแล้วกันให้คนอื่นขับสิได้ไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบขับวเสร็จไม่พร้องเต็มมาขึ้นรถเพื่อนเน้องโอเคโอเคโอเคเสร็จรับเพื่อนกันนะเว้ยเต็มที่เต็มที่เต็มที่นี่คนเติมปั๊มมีทิพยหายอันเนี้ย ปัมสตีนี้บอกให้ภาพจำยังชัดเจมเหียกูบอกให้ตั้งตซนตรงนู้นก็ได้พี่อยได้มอกเห็น้เขตั้งตหน้าอ่ะพังก่อนเะรอยี่นี่สิบโลน่างัะจุงเลยอ่ะไม่คนเล่นปืนอ่ะไปเอาปกัเวกวกูช่วยได้เว้ย ี่จะให้บัำให้เสร็จก่อนเปล่าหรือไงโช่ให้พังก่อนนะโช่ให้พังครับโช่ให้พังอย่าปล่อยอย่าปล่อยครับให้พังแล้วเวลาลงรถล็อกรถครับแลมโบวอ่ะแต่ละแม่แลมโบว์ม่จะแบบกูยิงล้อมเองแลมโบวอ่ะเออที่รากยิงไม่แต่ถึงเวลาถ้าเพื่อนมันลงอ่ะช่างแม่งแลมโบว์จะับหนีเรื่องมันเอาเพื่อนแม่งมาให้หมดใช่ใช่ครปล่อยมันเลยมันจะตัวรอดเรื่องมันเดี๋ยวให้บิลลี่มาโฟกัสเองนะเราไม่ตามนะเว้ยเราเนี่ยเป็นกลุ่มนะเว้ยไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามจับแยกเขาใช่่่่่่่ถ้้้้้ามมมมมมมััััันนนนนนหีีก็คืออออออปปปลลยยไไไไเเเใชวผตตแะะรทง เฮ้พี่ผมผมเมื่อกี้ผมโทรบอกมันบอกผมบอกเจอไฮเวย์อะไม่รู้จะเจอก่อนนะาไงเราจะมาหามหรามึงฟังไว้นะเว้ยชีวิตพวกมึงสำคัญหมดทุกคนนะเว้ยอย่าตายนะเพื่อนคือตายได้เว้ยแต่ตายยากๆเว้ยอย่างของใช่อย่างของไม่ของเดี๋ยวอย่างของเว้ยค่อยๆกลับผ่านเรื่อยๆครับในเมือง ไปเรื่อยไปเรื่อยค่อยๆไปเรื่อยตรงนะตรงมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรื่อยๆไปไปดูบ้านเก่าของป้าที่เขาแอบอ่ะบ้านเก่าไม่อยู่ไหนเขาไม่แอบแล้วถ้าเขาแล้วรู้อ่ะใครจะไปยังงงแอบที่เดิมมากูถามก็ดันดิน่าคิดเฮ้ยที่รู้ทั้งรู้ว่าเขารู้อ่ะมันก็ไมแอบที่เดิมเหรอเอียบร้อยมั้งแอบที่เดิมหาเรื่อยๆอ๋อที่ไหนสุดที่จุกเขาที่สุดหรอเออหาเลยเฮ้ยไม่กระตุกวะกระตุกกระตุกกกระตุเฮ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยว่าไม่ติดเจอนะเว้ยกระตุกกระตุกระตุกกระตุกเฮ้ยว่าไม่ติดเจอรอเลยกว่าไม่ติดเจอคนเแลยวต้องแลดมาออกจากโซนนี้หรอพี่โอมว่าจะแคปบอลเดียวกันโอ้ยเขาจะเขาเตรียมเขาจะเอาแคปเลยพี่รู้ปะเขาจะเหรอที่เก็บแล้วฟ้ากี่นั่งข้ามาแล้วฟ้าครับกี่นั่งข้ามาแล้วครับเราชอบอยู่ท้ายมือเนี่ยข้างบนูตอนนั้นที่ผมเจอมันเป็น ไีเรื่องว่าการกนขับลนฟ้าเหรอเรื่องการกินน้ขับลนฟ้าครับขับลนฟ้าเหรอไล่ดิไล่ดิไล่ดิไปลงไฮเว้ายนี่เหรอพี่ไปลงไฮเวสายนี่เหรอพี่ทำเมเงินก็ต้องทางไปไฮเวสทางี้เนี่ยทางซ้ายเหินใหญ่อ่ะยไม่อยากโหไม่ใช่เดี๋ยวตอนไ้เก็บเอาคุณเด๋ ขึ้นมาต้องเจอแล้วาอยู่จุดผ่านรถแดงเขียวอ่ะไปาด้เหรอเปไม่ได้เหรอวะจริงเหรอว้แมนอุ้ยเจยบแม่เอ้ยมือโดนคับจอยอยู่ไหนแดงเขียวเหรอไปไม่เจอหรือมันคงบอก ไงกูกาต้องโดนอยู่แล้วมันจะคงจะบอกาอยู่แล้วไม่โกหกงหรือไม่โกหกมึง้าที่พาล้อนท้า้าลอน้าลาเินลางินลางนอ้จ้า่อกเสียงกี่เลยวะสายแม่ที่เอนเลยหาพี่ไอ้เจ้าต่อพาร์ตี้หลาบน่ารกขนาี้่ะ้หลต้องจะอยู่จริงเหรอวะ เฮ้ยแต่ไม right? hey, okay. ่แน่นะกระตุกท um hmm sí, hey, oh yeah. uh huh. ี่หายเลยวะข้าข้าหน้าปลายชีดาข้าหน้าป้ายชีดาเนข้าหาไมข้าหน้ามีรถอยู่อ่ะข้าหน้ามีรถอยู่เหรอยังไม่เสร็ไม่ใช่มนะน้เลนเลจเลเลเต็มเลยข้าหน้าาเเเเอาเเอาเลยเอาเลยเอาเเอาเอเเอเาเเลย ช่ใช่ใช่ใช่ฟ้าดีสัน้เด็ได้บังไ้บังปกลุ่มมาชนได้บังไม่มีมุมยิงปะยิงได้เรัอติดติดติดนี่้วขาได้ไม่เข้าขอบเลยเอ้าเอาจีดีีแดงจีดีีแดงจีดีีแดงล้ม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 แล้วล้มแล้วตายตายตายล้

พี่ลงองขลดท้ายขาท้าย้ได้ด้ไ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 ด้ เคยคอยชบเพื <Private S 2> ่อกลับมาคอยชูเพื่อกลับมาไม่เคยจ้าเลยไอ้ง่ถ้าเป็นตลก้มกลับมาน่ายากันหน่อยเฮียาอ้กูลงโดนไม่ล้มเลยโดนโดนกูโดนไม่ลุกเลยอ่ะ

ลอบไปโอ้โหโดนของเพื่อนดอกนี้ควงสวรรคช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน

ขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถพาละขึ้นรถขึ้นรถเจ้าปืนเพื่อนกูมีปัญญาไหมสัตว์ไม่ขึ้นรถขึ้นรถเพขึ้นรถขึ้นรถอย่าไล่ล่อไอ้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถจับเจ้ก็ถือปืนก็ได้คนเดียวครับจับก็ถือปืนก็ได้คนเดียวไอ้เจ้าว่า ไม่ได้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 ่าทำพี่กูไม่ยอมนไม่ยิงดูล้ไม่ไล่ไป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 กูไปไปกูไปกูแค่สอนนอกแค่สอนอไม่ต้องเสียเวลาไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอไปเลยพี่ผมไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอเขาล็อกผมผมยังผมโดนล็อกไ้หมด ได้ยินเสียงคนล้มแล้วจับอยู่เลยองรอบดูอ๋อนี่ไงขอสลบไม่เนี่ยโหโดนแดกไอ้เหี้ยรถไปโนสลบไม่มีสลบอ่ะโอ้โหเดี๋ยว้ายิงขนาดนี้กูก็ไม่น่ารอดเจไปจับใสลิมรถไประวังเขายิง พยยางต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบออกเลยรถมีคนหรือเปล่าในรถมีคนไปรีบออกออกไปเคลียร์ไปเคลียร์ละไปเลยครับไปเลยครับรีบบอกไปโดนครับ 't This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.